สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลนะครับจากกรณีที่ผมรายงานไปเมื่อวานว่าช่วงเย็นนะครับทางสิบตำรวจตรีนรวิชญ์ ที่ขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิตนะครับที่ไปบวชเป็นพระนรวิชญ์อยู่เนี่ยหลังจากที่ได้รับการยืนยันจากสำนักพุทธก็ดีพระผู้ใหญ่ก็ดีโดยเฉพาะเจ้าคณะเขตยานาวาที่ยอมรับว่าขัดต่อระเบียบของคณะสงฆ์ไม่สามารถบวชได้เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา เมื่อวานนะครับจริงๆจะสึกช่วงเย็นแต่ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเจ้าตัวขอเลื่อนมาสึกวันนี้แทนเนื่องจากว่าเมื่อวานในช่วงเย็นเนี่ยต้องไป เคารพศพของคุณหมอกระต่ายเป็นคืนสุดท้ายนะครับก็เลยเลื่อนมาสึกวันนี้ แน่นอนว่าผู้สื่อข่าวเมื่อวานมีการไปปักหลักรออยู่ที่วัดปริวาสนะครับเพื่อจะสัมภาษณ์ พระนรวิชญ์หลายประเด็นครับทั้งประเด็นรถแล้วก็ประเด็นที่จะสึกว่ายังไงกันแน่เขาบอกว่าบวชไม่ได้นะครับ พอไปเจอครับเรียกว่าชุลมุนพอสมควรนะครับผู้สื่อข่าวรุมสัมภาษณ์พระนรวิชญ์กันเลยนะครับ ความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นที่วัดปริวาสถนนพระรามสามแขวงบางโพงพางเขตยานาวากรุงเทพนะครับหลังจากที่ทางพระนรวิชญ์นะครับพร้อมกับพระนิคมซึ่งเป็นพ่อของพระนรวิชญ์เนี่ยเดินทางมาอุปสมบทเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณหมอกระต่ายที่เสียชีวิต โดยอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนะครับว่าการที่พระนรวิชญ์เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีขับรถชนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิต ไม่สามารถที่จะมาบวชได้เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาและเป็นประเด็นสงสัย ต่อสังคมจำนวนมากนะครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเฝ้าสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าครับจนกระทั่งประมาณ สิบหกนาฬิกามีรถกระบะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีเทาครับทะเบียน เจ็ดกไก่ออ่าง เจ็ดสี่หกสาม เดินทางมารับตัวพระนรวิชญ์ที่วัดปริวาสครับโดยพระนรวิชญ์เนี่ยมีการเปิดเผยเปิดใจคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยครับ ถึงกรณีกับครอบครัวผู้เสียชีวิตว่ามีการคุยอะไรกันก็บอกว่าอยากจะขอขมานะครับเมื่อถามถึงเรื่องการซื้อรถเนี่ยซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายใช่หรือไม่ พระนรวิชญ์ก็ตอบครับว่าถูกต้องตามกฎหมายและได้นำเอกสารเนี่ยไปให้กับร้อยเวรเรียบร้อยแล้วด้วย เมื่อถามว่าจริงๆเนี่ยรถเนี่ยซื้อมาจากไหนเขาบอกว่าซื้อมาจากร้านครับซื้อมาได้ประมาณร่วมเดือนแล้วด้วยนะครับ ลองไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนแล้วก็เสียงของพระนรวิชญ์ครับ
ที่จะสึกนี่เพราะอะไร
เพราะมีกระแสอะไรหรือเปล่าครับถึงสึกนะครับ
ระวังหลังนะครับ
ครับหลวงพี่ตอนที่ไปคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตได้พูดอะไรกับครอบครัวไหมครับ
โทษโทษพี่นักข่าวนะครับพี่ครับ ระวังระวัง
แล้ววันนี้คือตั้งใจ อะไรหรือเปล่าครับถึงสึกนะครับ
ไม่ไม่ใช่
ครับหลวงพี่ตอนที่ไปคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตได้พูดอะไรกับครอบครัวไหมครับ
ครับขอเข้ามาครับ
ครับแล้ววันนี้คือตั้งใจ
ระวังกลวยระวังกลวย
พระเอิร์ธที่บอกว่าสึกนี่คือเอ่อมีประเด็นมีปัญหาอะไรไหม
ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ขอถามเรื่องรถหน่อยรถนี่คือซื้อมาถูกต้องกฎหมายไหมถูกต้องไหม เห็นบอกว่าไม่ถูกต้องอะฮะ
เอ่อถูกต้องตามกฎหมายครับตอนนี้เอกสารให้ร้อยเวรเรียบร้อยแล้วครับ
ครับซื้อมาจากใครครับพระเอิร์ธ พระเอิร์ธซื้อมาจากใครครับ
อ่ะซื้อ ซื้อมาจากร้านครับ
ฮะซื้อมาจากร้านซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
ซื้อมาจากร้าน
ซื้อมานานหรือยังครับ
ซื้อมา ครบเดือนแล้วครับ
ฮะเห็นเขาบอกว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ฮะ
สุดท้ายนี้อยากบอกอะไรไหมคะ อยากอยากบอกอะไรกับหมอกระต่ายไหมคะ
อันนี้ไปที่ไหนครับพี่
ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาสึกกี่โมง
นี่นะครับค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายแล้วก็ทางด้านพระนรวิชญ์นี่ก็อึกอักตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับเมื่อเมื่อผู้สื่อข่าวเนี่ยยิงคำถามแบบรัวๆจากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยพาพระนรวิชญ์เนี่ยขึ้นรถเพื่อจะไปร่วมพิธีฟังสวดอภิธรรม ของคุณหมอกระต่ายที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับวันนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าต้องสึกนะครับแต่พระพ่อพระนิคมเนี่ยบวชต่ออีกสามวันได้นะครับเป็นกำหนดการของเขาข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ